วิทยาศาสตร์มหนึ่ง อาหารและสารอาหาร ข้อข้อหนึ่งข้อใดตรงกับอาหารมากที่สุดก็คือรับประทานให้ประโยชน์แก่ร่างกายอาหารมีกี่หมู่อาหารมีทั้งหมดห้าหมู่ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์จากการรับประทานอาหารทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ข้อใดไม่ใช่อาหารหมู่ที่สอง อาหารหมู่ที่สองอาหารหมู่แรกก็คือ โปรตีน อาหารหมู่แรกคือโปรตีนหมู่ที่สอง ไม่ใช่ผลไม้ ผลไม้จะเป็นหมู่ที่สี่ ข้อใดเป็นสารอาหารทั้งหมด สารอาหารจะมีทั้งหมดหกอัน ก็คือ สารอาหารก็จะมีน้ำมัน น้ำมันพืชและน้ำปลา น้ำมันปลา
ไม่ร้อนว่ะ
สารอาหารประเภทใดมีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ
โอ้
ก็คือเกลือแร่ก็คือ
ไม่ร้อน ยุคกันทะเลเลยไม่ร้อน
ไขมัน ถ้าในความหมายของสารอาหารก็คือ
แต่ค้าเรือทำไปหกคนเองมันสี่พันเอง
สารอาหารก็คือองค์ประกอบ ก็คือ
ไม่ไม่มันเมาลำหกหกคนในหนึ่งลำ
อืม
ถ้าเกินหกคนกี่คนละหกร้อย สิบสอง
อาหารในทางเกี่ยวกับการรับประทานอาหารคือข้อใดก็คือ
ลงอยู่
ไม่ชอบรับประทานอาหาร
ที่มันว่าไปแบบคนไม่รู้จักใครนะเงียบ
ข้อใดไม่ใช่การเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้อง
จริงมันก็ไม่รู้จักใครแต่ก็ไม่รู้จักใครก็มีอ้อนแล้วก็เมียมันก็ไม่ค่อยไม่เคยคุยกัน
รับประทานอาหาร ก็คือไม่ควรรับประทานประเภทโปรตีนก็คือควรรับบ้าง
เออใช่เมื่อเราไปแท่ง
อาหาร มันไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตก็คือ ผักผลไม้ต่างๆอาหารทำจากถั่วเต้าหู้วุ้นเส้นสามารถกินชดเชยในชาติอะไรข้อใดได้
เกี่ยวลูกไอ้คนชายอ้นก็ส่งคนแล้ว แต่บุญชายมันเต็มที่เรียนนี้
เต้าหู้วุ้นเส้น จากแป้งได้ ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของสารอาหารประเภทโปรตีนก็คือ
เออแต่ลูกมันดี คนเล็กคนเดียวไป
ช่วยทำเป็นตัวทำละลายวิตามินทางชนิด ข้าวซ้อมมือข้าวกล้องมีให้วิตามินประเภทใดก็คือวิตามิน
แต่ลูก แต่คนแต่นี่ลูกมีคนดูแลดีนะ
บี หนึ่ง
เขามีคนดูแลสามคนในเรือ เมื่อดีว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมเขาก็ดูแลจนว่ายเป็นน่ะแล้วเขาก็พาไปถ่ายรูปใต้น้ำเพราะมันรวมมันรวมถ่ายรูปใต้น้ำแล้ว
เด็กที่ขาดธาตุไอโอดีนจะมีลักษณะอย่างไรก็คือ
ถ่ายเท่าไรก็ได้ ฮะ
ร่างกายแคระแกร็นก็คือธาตุไอโอดีนก็คือเกลือ
เขามีพนักงานถ่ายรูปให้เรียบร้อย
ก็คือมีผิวหนังหยาบเล็บเปราะ
แล้วก็มี
ไอโอดีนมีมากอาหารในประเภทใดก็คือ
เออใช่
ไอโอดีนจะมีมากใน
แล้วก็คนดูแลดีจะท่องจะตายให้เรียบร้อย
สัตว์ที่กินได้ทั้งกระดูก ถ้าทำให้เกิด
ที่พันมันก็โอเคนะ
ต้องถามไม่ถูกต้องเกี่ยวกับประโยชน์ของม้าม
รวมถ้ารู้ไปเรียบร้อยแล้ว
ก็คือ ช่วยหล่อลื่นข้อต่างๆให้เคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น
แต่ฉันมันก็ให้ติ๊บอะไรให้ติ๊บไปคนละร้อย ผมมันสามคน
ลำไส้ช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ให้ไม่ว่าจะต้องการสารอาหารประเภทใดมากที่สุดก็คือโปรตีน
ให้ใจแล้วก็แล้วกันฉันกำลังเรียวเดียว ไม่ใช่แล้ว
เมื่อเทียบอาหารในปริมาณที่เท่ากัน ข้อใดให้ค่าพลังงานมากที่สุดก็คือ
แต่ตำรวจก็ทำไป
น้ำมันก็คือน้ำมันพืช
มักเหลว